โอเคนะครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับแล้วก็ร้าน MT Speed Shop นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอารถ Kawasaki Z800 รถนักกล้ามจอมพลังนะครับที่โคตรดิบนะครับไปลองวิ่งดูนะครับว่า จะดิบสะใจสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ โอเคครับรถคันนี้เป็นรถไอดอลผมเองครับรถพี่โจนะฮะ ก็ นะครับ ดูกันนะครับ หน้าปัดเลื่อนไม้ปึ๊บ โอเคนะครับ ลองดูกันนะฮะ ปึ๊บ สตาร์ท ปึ๊บ โอ้โห รถค่อนข้างที่จะหนักบอกว่าเลยว่ารถสูงใช้ได้นะฮะ โอเคนะครับ รถ Z800 เป็นรถ naked ที่สูง ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ตัว naked นะครับ จะลองขี่ทดสอบลองดูนะครับ คลิป Z800 ผมน่าจะทำหลายคลิปแล้วนะครับแต่คันนี้ รถไอดอลผมเองนะฮะรถพี่โจนะครับ ท่อDaivoช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลั่นนะฮะkawasaki นี่เป็นรถอันอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะเวลาเราขับไม่เร็วมากนะครับมันจะมีคำว่า Eco ขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่ารถมัน ประหยัดน้ำมันนะครับ หรือว่าไม่ค่อยกินน้ำมัน นะครับ โอ้โหรถค่อนข้างที่จะใหญ่และบึกบึนนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ Z800 นะครับเทคโนโลยีต่างจาก Z900 เยอะไหมก็จะมีพวก ระบบ safe นะครับไม่ว่าจะเป็น ABS นะครับ ABS แล้วก็ ความน้ำหนัก ที่แตกต่างกันนะครับ น้ำหนักของตัว Z800 จะเป็น naked ที่หนักเพราะว่าส่วนตัวนะครับของ Z800 จะเป็นรถที่ ผลิตจาก ส่วนผสมที่มีเหล็กใช้ เหล็กผสมนะครับเป็นส่วนมากนะครับก็ นะ ก็ ขับรถ ก็หลังจากที่ได้ไป ทดสอบลองดูท่อDaivoชุดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ เสียงค่อนข้างที่จะลั่นมากเลยนะครับ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปเขาเรียกว่าขี่ทดสอบฟังเสียงท่อDaivoชุดนี้แล้วกันนะครับไม่ได้พูดถึงอะไรมากนะครับความแตกต่างก็อธิบายไว้ไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ